สวัสดีครับ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวมาใส่เพลาลอยครับถอดเพลาเดิมออกแล้ว เพลาลอยครับที่เถ้าแก่สั่งมา เอี่ยมๆเลย โอ้พอดีเลยครับนี่ โอ้สาแหรก กับไอ้ตัวเนี้ยพอดีเลยเป๊ะเลย ไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรครับ
30กว่าบาทเลย
ไอ้มีก๊อกสองไงแพ็ค
ฮะ
มาเชื่อมดิ เด็กเกษตรเชื่อมเป็นไหมเด็กเกษตร เองเรียนเกษตรได้ไปเรียนเทคนิค อ๋อ เรียนเกษตรก็ต้องไป เกี่ยวข้าวสิ เอาเนี่ย ได้แล้วได้ตำแหน่งแล้วไล่เชื่อมเลยเอา ช่างแพ็คเด็กเกษตรเชื่อมไปดูเอาเชื่อม เมื่อวานช่างสีเชื่อมให้ดูแล้ว28 88จบ
เฮ้ยนี่
นี่ เป็นลวดทองแดงครับ
งามไม่ต้อง
ทองแดงหรือทองเหลืองก็ไม่รู้เป็นลวดอ่ะ ไม่ใช่ทองแดงหรอก
แล้วเราจะเยอะยังไง
ลวดเคลือบทองแดงมากกว่า เนี่ยได้เพลาลอยแล้ว จะไม่รู้ว่าไอ้ล้อมันจะเข้ากับกระทะตัวนี้หรือเปล่า มันจะเข้ากันไหม ลองดูอะ ลองไปใส่ดูว่า6 รู อันนั้นก็6 รูครับ ใส่ไม่ได้ก็ต้องหากระทะเพลาลอยมาใส่อ่ะ นี่ครับเจียเสร็จก็ เล่นสีจับเหล็กครับ นี่ครับถังน้ำมัน ถังน้ำมันนะเอาถังไอ้พวกปั๊มลมอ่ะมาดัดแปลงใหม่ ใส่เป็นถังน้ำมันซะเลย ใส่ได้พอดีเลยเนี่ย พอดีเลยเนี่ย เข้าพอดีเลย ก็ใส่น้ำมันได้หลายลิตรอยู่ ก็ช่างข้างในก็กำลังเสริมรอยคันสีม่วงอยู่ครับเราไปส่งลูกค้าแล้ว ช่างข้างหน้าก็ทำ หกล้อกับ อีแตนสองคันนั่นแหละ ก็งานค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับ นี่ เกียร์สายครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้เกียร์สองลูกครับนี่ฮะ เอาไปใส่เป็นลูกที่สองเลยครับนี่ ขนขี้แตกเลยครับทีนี้ ชั่วต่ำไหนช่วย
กองคือ
หลังเสริมรอยคันสีม่วงอยู่แล้ว เดี๋ยวรอเสริมรอ เดี๋ยวเอาไอ้ บังโคลนมาใส่ครับ โอ้ ก็จะเป็นของตรงของแต่งอะไรครับสายไฟเรียบร้อยอะ ส่วนพวกสายไฟที่น่าจะเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าช่างไฟทำไว้นานแล้วแหละ ประกาศหน้านี่เวียนเมียนเลย ฮะ ไหน นี่บอก บางโคลนล่ะ
เอาตู้เชื่อมกับโตมาหนีเลยป่ะ
เอาก็แล้วแต่สูตัว
คือว่า อุ้ยก็จมซะ
ยกไปยกไอ้เล็กนี่ไปหาโต๊ะง่ายกว่า
โอ้ ไม่นึกว่าที่
เฮ้ยเป็นหน้าที่ของช่างเอ็นนี่วายทำระแนงเนี่ย
เอ็นนี่อยู่
เอามันไปไหนอ่ะ ขอนหวันขอนหวัน ไปแต่ขอนหวันเลยมีอะไรดีว่าขอนหวันน่ะ แต่ข่าวว่าขอนหวันสาวสวยอ่ะ อ้าวนี่ฮะ ก็อะไร เอาเพลาไป กลึงครับ เพลากลาง กลึงหน่อย นี่อันนี้เป็นถังแก๊สนะดัดแปลงเอา ส่วนไอ้คันที่นู้นครับที่ช่างชาญเนี่ย เชื่อมไอ้ท่อกันวันไหนฮะทำ ไม่ขึ้นสนิมครับท่อ โอเค ไปดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าก็มี6 ล้อครับเกือบเสร็จแล้ว เกือบได้ทำสีรอทำสี ครับ แล้วไปชั่วโมงชัยจัด โชคเว้ย ฮะ โชคสิดิ โชคทวี เดี๋ยวต้องมีโชคหน่อย เดี๋ยวบันไดขึ้น ไปอ่ะสูงอ่ะสูง1.90 เมตรเลย วัดเมื่อวานนะ โอ้ยไล่เชื่อมเสร็จแล้วนี่ว่า เหลือแต่นี้ แต่เชื่อม ตัวนี้บางโคลน ก็น่าจะมีพวกลายข้างล่างตัวนี้นิดหน่อย เนี่ย ข้างหน้าเลยข้างหน้าจะ ก็มันมีแหละแต่ก็เดี๋ยวเขาค่อยทำอะ โอ้ฝาท้ายยังไม่ได้ทำ ฝาท้ายก็ ถ้าจะขนอ้อยก็ต้องถอดออก เพราะว่า เกะกะ มันมีเครื่องไง Golden Bow นั่นนะเครื่อง เราลูกค้า มี Golden Bow มียันมา ลูกค้ายันมามาร้อย วางเครื่องเลยครับ รอติดตามชมนะ ว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนครับผม โอ้เสาฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ไม่มีฝน สติ๊กเกอร์หน้ารถไม่รู้อะไรต่ออะไรเราเยอะแยะมากมาย ไปดูข้างหลังต่อสักนิดนึงฮะ เดี๋ยวทำฝาข้างนี้ ตาเอาเนี่ย นี่ไหม มันแน่งมันไหม
โตกับตู้มันหนีแล้วมั้ง มันมีพื้นที่ข้างหลังมีบ่
เฮ้ย โอ้โตมาเลยตัว
เออว่างนี่ตู้เชื่อมนี่ดึกร่องนี่เลยเนาะ
โอ้
เอาไปวางดูหมอ
เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่ไม้ ยาวก็ตัดสั้นก็ต่อง่ายจะได้ ถ้าเป็นไม้ต่อยากไง
ทำไปแบบหลัง
<laughs> อันนี้ก็รอเพลาครับ รอเพลากลางครับพี่กลึงมั้ง โต๊ะนี่แหละพอดีแหละ อันนี้แหละช่างเอ็นเขาใช้ประจำไอ้โต๊ะนี้แหละ ยกดูดิ ข้างหลังครับเท่เท่ มันจะเทกระจาดเลยนะน่ะมันสูงอ่ะ มันสูง สูงเลยนี่นู่นแหละถึงนู่นเลยแหละ ถึงคานน่ะ ทดสอบดู ยังไม่ได้ถึงคืบเลยอ่ะแพ็ค ดูว่ายังไม่ได้ถึงคืบเลยเอ็งเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหรอ ว้าเลยแล้วเลยแล้ว เอ็งอยู่ตรงๆนั้นนะ ตรงกลางนะ เท่เท่เท่
หมดซอยไหม
ว่าเลยตั้งเยอะอ่ะเอ้ยแค่นี้อ่ะ
วิ่งไปซอย
ผ่านแล้ว
ขึ้นไหมวิ่งออกไปซอย ขึ้นไหมขึ้น
เอาไหม แหงดีสติ
โยก น่าจะไปได้อีก
อีก
น่าจะไปได้อีก
ตุลสุดให้เนาะบัดถ้าตูมันเต็งก็ตุลสุดแกนเวียเนาะ
อันนี้มันคือแกนนี่ แกนมันอะไร
ประมาณ50นี่แหละ วันนั้นวัด48โอ้ไปอีก
ไปอีก
ประมาณ10 เซน
ได้อยู่ เทเบิดเลยล่ะเทเบิดหน้าตักเลยบ่ต้องโยกเลยล่ะ
ไม่โยกไม่ต้องโยก ซ้ำนี่ก็เมิดอยู่
ยกขึ้นทีเดียวเนี่ยบุ้มเลยล่ะ ปกติเราน้อยๆเท่านี้มันก็เหมือนแล้วเนี่ย
มือเดี๋ยวจ่อมั้ง โยจ่อเลย เป็นไง ได้แล้วได้รูปได้ทรง ได้เหลี่ยม นู่นแหละ คานนู่นแหละ ว้า สีเตไปชิปัวละ ตัวสิบายให้มาสิบาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ